พี่ มันหายากเด้อมันหายากเด้อ
โอเค
เออ
หาว่ายากแล้วอยู่ในป่าห่มดีป่านี่
เออ
เดี๋ยวสองอันแบบนี้ด้วยจ้ะ
อืม
พอมาขายบางหัน
มันสิเป็นหัวว่าจังสิ
ผู้หนึ่งสั่งโฮมผู้หนึ่งคน
หัวใหญ่บ่
เออ คุณ
หัวแบบเอาหัว
โอ้ยนี่ตา
อีก
ใหญ่ๆ
ตี
คุณหนึ่งไม่ได้คุณ
ไปฝากยายแม่ว่าติ
พอหัวไปแดงก็บ่ขุดกันหัวเบิ่งหัว
หัวเหมือนว่างหันเป็นตะปีน
หัวป้อหัวเอาตัวนี้มาเบิ่งอันนี้เอา
หัวใหญ่บ่
ไม่ได้ดอก
เป็นหัวบ่ที่วอนแท้
มันตาตีงอนนอน แล้วเกิดมาขุดแล้ววะ
ขุดอยู่ข่อยท่านใดจะหัวนี่งันเงาเนี่ย
เอามันเป็นมัน
อ่อนถึง
อ่อนว่ะมันเป็นหัวบ่
เบิ่ง รุ่นครับรุ่นมันจะเป็นหัววะนี่
เป็นลูก นี่จริงมันลง
แต่ละแต่ละ
โอ้น เจอหัวแล้ว
หัวใหญ่บ่ น้อยมองหันกองคุณคักๆต้องหัวนี่อยู่นี่ แต่ว่าตะเกามันหัวใหญ่อยู่ได้ในต้นตอนต้นเปลี่ยน เสียบความหวาน
เห็นบ่
ว่าจริงนี่คือเป็นตะเปลี่ยนนี่
อ่อน
นี่ นี่จริง
เป็นเหนียว
มันเถียง
นั่นออกมาแล้ว
ถ้าหัวแตกก้อน
โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้หัวใหญ่เลย
วันซ้ำกำปั่นวะ
เหลืออีกเหลืออีก
เออเหลืออีก
ติดกันนี่
พุ่นติดกันอีกก่อนมีอีกอันหนึ่ง
มีเยอะมีเยอะ
พุ่น
อุ่นหัวมันกัน
ตัวพุ่นไงออกมาบัดนี้ มันสามหัวมันตินะ
คนหมานเด้อ
เออคนมัน ขุดไปมองได้กับพ่อ
วัวน้ำขุดบ่มีถือว่าได้
เออ เก็บซ้ำกำปั้นเนาะ
อันใหญ่ปันไดเด่น
ทายไว้หอดเอาตอนเอาหัวผุนตัวอู้พี่กายบอกโทรศัพท์ห่างไปใช้มือ
ก็ได้รุ่นเลยหัวนี่ สับเอาเลย อยู่ในโพนเลย น่าเสียดาย มาดูทางนี้
เออใช่ละ โอ้หัวใหญ่หัวใหญ่
หัวในดิน
แต่เม็ดเนี่ย
มาเป็นโพนจ้ะ
ของข่อยว่ามีหาบด้วยกัน นี่ถือว่านี่จะเป็นหัวก้อน ว่าพูดที่แบบพี่กาย
ไงออกมาไงออกมา
โอ้เสียดายมันแตก
ลงไปหันเลย
เอาหวานสั่งมาปั่นว่ะ โอ้ย
โอ้ยหมองสั่นละหัวใหญ่อ่ะ
มันมีเป็น
ดินดีเนาะนั่น
ตายบ่ล่ะชอนเอาอ่ะ
โฮม ทายุนี่
มองนี่ละหัวใหญ่เที่ยเก่ามันได้ก้นเทียหนึ่งดู ผุนเนาะเที่ยมีแต่เที่ยได้ผุน
เลยพี่มาถ่ายทางนี่จะเห็นหัวมัน
ห้วย ไปเบิ้งก่อน
เจออีกแล้วพี่น้อง
เจออีกแล้วพี่น้อง
จ้า
มาขุดมันพี่น้อง
พูดละหัวผุนท้าย
โอ้
พูดละ
อ่อนซ้ำกับปั่นว่าไปเลย เอา
โอ้ย โอ้ยเอาอุ้ยเอาอุ้ย
โอ้สับเราเด้อสับเราเด้อบานเด้อ
เหนียวไรเนาะพูดอุ้ยหน่วยยาวอยู่ตัวหัวยาวอยู่ตัวนี่เนาะ
ไปครับ มีพานนี่แบบนี้
ซ้ำกับปั่นว่าหัวนี่
มันเหนียวนะ เดี๋ยวมันไปกินหัวใหญ่แล้วบัดนี้
นี่กลับหาที่มัน นี่มันกับหัวมันตัวมันตกไป เนี่ยเอาเปล่ามาผมถือกูผิดผิด
ดินเหนียว ปื๊ด
มาได้ไปแค่นี้
ปื๊ดหัวมันยังว่าหัวใหญ่ เบิ่ง
ไม่ได้สุดอยู่
ปื๊ด
หัวแกงสันดีว่าหัวมันใหญ่สิ
พูดน่ะหัวยาวซ้ำได้เอาอุ้ยเนาะเบิ่งพุ่น
ทั้งปุ๋ยทั้ง
พูดน่ะ ปื๊ด
โอ้ว่ามันฝรั่งว่ะ
โอ้ย
เดียว
ดินเหนียวแต่เนาะบัด
ฟ้าไปโดนเข้าไปพูดไปถึงว่าอะไร
โอ้ยแตกซะเนาะ
ห่วยห่วย
แตกอยู่นี่
เสียฟังเด้อเสียเสียงเด้อ
โอ้ยเหนียวค่ะเสร็จ
เอาเชี่ยบอกกระทุกตัวบอกคือที่จังคนไหลนี่เอาเชี่ยอะไรนี่ใส่เชี่ยได้อาหารคือเป็นหัวนี่ เชี่ยมัน
ดินกับเหนียวไข่เหนียวเนี่ยเนาะ โอ้ยแตกแท้ว่ะ
ห่วย
แตกคัก
เห็นหัวบ่
ๆแตกแล้ว โอ้ย
<laughs> คือว่าโอ้ยโอ้ยแต่รอบัดรอเขาโกยโกยออกมา
ข้าใหม่ต้นถ้ามันแตกแล้วนี่
เห็นหัวเห็นเปล่าเด้อเจียนก
โอ้ยตายมัน ตายมัน
ตันตึงๆกูแล้วงัดมาตึงๆกูนะ แตกก็แตกตัวมันออกก็ได้ดี ไงอ่ะ อ๋อดึงดึงดึง กูละ
ดึงไม่ได้ดอกนะ
โอ้ละ <laughs> ปานไงกับว่าออกเนาะ <laughs> ไงกับ
แตกแท้ว่ะ
เออว่าเอารถไปโค้มาจกดิสั่งมาเลยดิ
โอ้ยแตกอีดีนี่ โอ้ยแตกแล้วบัดนี้
สั่งมัน
โอ้ยมึงว้ายแตกอีดี
นั่น <laughs> โอ้รถไงขนาดแตกเนี่ยนี่ซ้ำกับปั่นเอารถ
มันค่านี่แม่หลอดอีหยังพุ่นนั่น
พูดอ่ะพูดอ่ะ เอ็งไป
เอายังอันนั้นไว้
เชื่อพูดอ่ะ อ๋อ
ตัวฟันออกก็มาตัวนี้เนาะ
จริง
นี่แม่เดี๋ยวเบิ่ง เออฟันออก
หัวนี่เบิ่ง
งามมากคนทำ
หัวบ่ใหญ่ดอกนี่เนาะ
อันเที่ยนี่เด็ดมันไปไสนี่ น้ำกันนั่น
ขุดไปละสิ
ไม่เชื่อนั่นล่ะเนี่ย
ออกมาแล้วบาดนี่ไหน
มันใหญ่ปานใด
เอาไว้ใหญ่ปานใดวะ
นี่หัวนี่ใหญ่อยู่นี่
คนบ่ทันได้หลาย
คอยว่าบ่คนเห็น
ท่านเต็มกระตาอยู่
แก้วฉันนี่รุน
มารุ่นหัวนี่อีก
แค่พูด
ก็มาที่นี่มัน
นั่นด้วย
ต้นมันอยู่นี่ไหม
แต่ว่ามันเป็นตีดอกว่ะ มันสิหัวใหญ่เลย มันหัวจ่อย
บ่มีหัวสำคัญอ่ะ
ตะลง พอแล้ว
ท่านลงหัวต่ำ
ไงเนาะว่าติ
เสียดายว่ะ
เฮ้ยแบบหัวมัน
คนกัดมูลกัน
โอ้พูดอ่ะ ตัวไงกับตัว
แล้วสิซ้ำได้เด้อหัวนี่
ใหญ่ซ้ำไข่คนนั่น
ยักษ์สิพอบ่
งามอยู่เด้เนาะเมื่อหมูเฮาก็บ่ทันได้แม่เนาะ
มันใหญ่ปานไหนดอก
ใหญ่คักหัวนั่นนี่ ตาบานมันเป็นแข็งยังฟานกลางเนาะ
ใช่ละบาท
ไม่แตก
ไอ้สวยมีแต่ถัง
ที่ว่า
อย่างเดียว
กลางไงคือหลอดนี่แม่นั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮักฮัก
เออหักแล้วพี่น้องหักแล้ว หักแล้วพี่น้องหักแล้ว
พร้อม
หักเครื่องเลยพี่น้อง
งาเต้บ่เห็นคุณ
คุณงอกไงเก็บซ้ำกำปั้นเอารถ
ดินโอบ
โอ้หักเครื่อง
คุณเอาไปล้างออกดีๆเด้อ บ่มันบ่แม่นฝังไว้มันก็เป็นสิล่ะ
แม่
เบิ่ง
บ่แม่นฝังไว้เด้อครับพี่น้อง บ่แม่นฝังไว้เด้อนี่เด้อ
ดินออกแน่ยาเว้ย
พุ่นสดๆ เนี่ย ฟันแล้วพุ่น
ฝังจังได๋เดี๋ยว
ฟันงาใหม่อยู่พุ่น
นี่หัวของแท้บัดนี้
พุ่นน่ะของแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า เอา
หัวนี่เห็นแล้วบ่สับแท้
งาแม่งเอาต่อเลย
แต่ว่าดินเหนียวคัก
ดินเหนียวแล้วมันสิแซ่บ
แซ่บตัว โอ้ย
ดินเหนียวแซ่บ
เดี๋ยวนกเที่ยง
เออ หญ้ากินก้นหันโลดหาได้หัว
เดี๋ยวว่าฝังไว้เด้อนี่ บ่ได้ฝังเด้อ
ฝังจังได๋ สับไม้ออกเบิ่งในเสียง ของโจกโวย
เห็นเหรอไป เห็นหัวมันเหรอไป
เด้อ เด้อ หัวมันน่ะ
ปฏิสัก
ฮะ หาอีกแท้ๆ เหนียวเนาะ
มันเหนียว มัน
เหนียว
สับ มันอ่อนอยู่ มันเลยแตก
เป็นตาแซ่บลูกค้าชื่นชม
เนี่ย คือดังบัวบัวคือแท้เนี่ย นี่สับเลยสิแม่มุ้ย
สับอีกแล้วครับ สับอีกแล้วพี่น้อง
บ่ได้สับดินเหนียว
สับอีกแล้ว
ดินเหนียวแล้วมันไปตำแม่
อยากไปขุดหม่องนั่นมันบ่ให้ขุด
เออ เสี้ยน เสี้ยนยัดกันขุดเด้อบัดน้องนี่เด้อ หัวใหญ่ว่าซั่น
เบิ่งแตกอ้วนยั่วอยู่ มันอ่อนหัวบ่ทันแก่วะ
ขุดแต่หัวหน่อย ของไปขุดแต่หัวใหญ่
มันอ่อนมันก็เลย มันเอาออกยากแม่เนาะ เอาได้บ่เนาะ หักหมดซะเนาะ
ฝังเหงามัน
งัดออกมาแล้ว งัดออกมาแล้ว
หักหมดแท้นี่เนาะ
โอ้ย มาหักหมดจังซั่น
มันอ่อนแม่เจ๊นก
พี่แม่ฟังหมู่คน
โอ้ นั่นออกมาแล้วบาด ใครอยู่บ่หัก
พุ่นน่ะ
สวนยายตุ๋ย
ของแท้
โอ้ ของแท้นี่ สวนยายตุ๋ย เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งนี่เจ้าของสวน
แตกยางตายพร้อม
เป็นคน
ของแท้ไม่ใช่ของ
เห็นหัวมันใหญ่เหรอซักวะ
แม่มาบอกว่าเป็นตาแซ่บ แต่ว่ามันสิได้ไปฮอดไร่หนึ่งให้กิน
<laughs> หุ่นทีมงาน ทีมงานดัน ทีมงานดัน
ตรวจสอบ
ป่า เออ ทีมงานป่ามัน แผนกตรวจสอบหลักฐาน